สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ เจฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการตกแต่งแบบว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพามาชมรอบคันนะคะว่าการตกแต่งคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนและปรับอะไรตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นั่นเองค่ะสำหรับเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองนะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่นะคะหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะคะ บวกแพ็กเกจอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะ แล้วก็คันนี้นะคะได้ทำการปรับแต่งนะคะ ในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวนี้จะเป็น FORD สีดำเป็นสีดำเงานะคะ ก็คือกลืนกับตัวสีตัวถังรถเลยนะคะ แล้วก็ไฟจิ๋วนะคะ มีไฟจิ๋วให้ สาม จุดนั้นสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือมีไฟจิ๋วให้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นไฟจิ๋วสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะคะ สามารถปรับแต่งได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยที่เป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นบวกแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นไฟปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินั่นเองที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นบวกแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่เห็นว่าไฟตัดหมอกติดข้างใดข้างหนึ่งนะไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือแบบว่าไม่ได้เสียนะ คือไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะติดตามองศาของการหมุนพวงมาลัยนั่นเอง ถ้าหมุนซ้ายติดทางด้านซ้าย หมุนขวาก็ติดทางด้านขวานั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นตัวกันชนหน้าที่เป็นของชุดวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะชุดวิกเตอร์ด้านล่างก็จะปั๊มเป็นตัวหนังสือคำว่าวิกเตอร์นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวห่วงลากจูงนะคะ คันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวเอเวอเรสต์มีให้ถึงสองห่วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะที่เป็นรุ่นบวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด หก จุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้ที่เป็นบวกแพ็กเกจนะคะ จะเพิ่มในเรื่องของระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ Ford ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีตัวเซตเซ็นเซอร์ในเรื่องของการจับคนเดินถนนและจักรยานนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเบรก Stop and Go ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาให้แล้วนะคะ ด้านบนนะคะที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงบนกระจกตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวจับเซ็นเซอร์นะคะ ขับตามรถคันหน้า และก็ อ่าตัวนี้จะช่วยรักษาระยะห่างรถคันหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จับในเรื่องของตัว lane keep นะคะ จับการเส้นของของการออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเรดาร์ที่ยิงจับให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ ในส่วนของตัวชุดวิกเตอร์นะคะ ด้านข้างก็จะมีประกอบไปด้วยคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นทรงฟันเฟืองนั่นเองนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาดอ่า สามนิ้วนะคะ ที่เป็นแบบรุ่นโป่งนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นของตัวฟันเฟืองให้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบชุดนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กที่เราเปลี่ยนใหม่เลย ลูกค้าไม่เอาแม็กเดิมนะคะ เปลี่ยนจากแม็กที่เป็นลายก้านนะคะ ตัว Y ไงก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ เป็นลายก้านเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าลายก้าน แต่ว่าลายก้านของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่า เป็นก้ามเป็น Y เหมือนกัน แต่ว่าให้ความ อ่า ดีไซน์ที่แบบค่อนข้างดูสปอร์ตกว่านะคะ แล้วก็เป็นแม็กสีดำนะคะ เป็นแม็กของแวมไพร์นั่นเองค่ะ แล้วในส่วนของตัวล้ออ่าในส่วนของตัวยางก็จะเป็นยางโตโยนะคะ เป็นยาง เอ ที นะคะ เป็นยาง all terrain นั่นเอง ตัวนี้หน้ายางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ดูเห็นว่าแบบตัวล้อที่มันเต็มซุ้มอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ทำการยกเลยนะคะ แต่ว่าจะมีปาดในเรื่องของตัวข้างหน้านิดนึงนะคะ ปาดซุ้มออกนะคะ เพื่อเวลาเลี้ยวไม่ให้ติดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะยกอยากเปลี่ยนพวกปีกนกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นที่เป็นตัว Euro ไฟว์ แล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่มีในเรื่องของตัว bi-turbo เห็นไหม ถ้าเป็นรุ่น Euro ไฟว์ อ่ะตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็นช่องระบายอากาศเนี่ยก็คงยังให้มาเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะคะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ดูได้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะคะ ไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ เห็นไหม จะติดขึ้นเวลาเราเปิดประตูนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ Blind Spot ที่อยู่เป็นการแจ้งเตือนที่กระจกมุม เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ติดที่มุมกระจกมองข้างให้นั่นเอง เป็นลำแสงสีเหลืองนะคะ เป็นไฟกระพริบมาให้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ มือจับประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวเบ้ากันรอยให้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ สามารถติดเป็นฟิล์มกันรอยได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มเนี่ย ติดตั้งฟิล์มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ติดกันสาดให้นะคะ ราวหลังคารุ่นสปอร์ตเนี่ยจะ wrap สีดำมาให้แล้วนะคะ จะเป็นราวหลังคาที่เป็นสีดำมาจากตัวรถแล้วนะคะ มาจากโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างก็จะเป็นบันไดเหยียบด้านข้างกันลื่นนะคะ เป็นสีดำล้วนเนาะ เป็นสีดำล้วนให้นะคะ แล้วก็ชุดด้านหลังเนี่ย ตัวชุดละด้านหลังของตัว Victor นะคะ ตัวนี้จะปลายท่อหมายเลขแปดนะคะ สังเกตง่ายๆ เห็นไหมจะเป็นทรงหมายเลขแปดลูกค้าอยากได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ต้องการความเป็นสปอร์ตของตัวรถ อยากให้รถเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ ก็จะไม่ได้เล่นในเรื่องของตัว two-tone จะไม่ได้เล่นของตัวสี two-tone นะคะ คือจะเป็นดำล้วนเป็นดำเงาให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟทับทิมก็ติดเป็นปกตินะคะ ด้านหลังก็จะมีคำว่าสปอร์ตที่อยู่ตรงฝาประตูนะคะ ตัวนี้เห็นไหม จะเป็นคำว่าสปอร์ตให้นั่นเอง แล้วก็ตัว ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายที่เป็นขีดขีดเป็นแบบไฟรถมาแต่งเรานั่นเอง เอเวอเรสต์นะคะ ที่เป็นตัวคาดเอวก็ จะอยู่เป็นตัวนี้จะมีติดตั้งเป็นตัวหนังสือให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นตัวหนังสือให้เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟวิ่งเป็นไฟถอยอย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะ ติดตั้งเพิ่มได้นะสำหรับคันนี้นะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวสปอยเลอร์มีมาให้แล้วนะ เห็นไหมคะด้านหลังก็จะติดคำว่า Victor ให้นั่นเองเนาะตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะสำหรับตัวนี้นะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ เนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบสลูปนะคะ ก็สามารถซื้อเป็นตัวสปอร์ตได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ แนะนำนะคะ อยากแต่งแนวนี้แบบนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง ในส่วนของตัวภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้เห็นไหม จะเป็นเบาะหนังสีดำเห็นไหมคะ แล้วก็ตัว ผ้ายางเนี่ยจะเป็นผ้ายาง เจ็ดดี นะคะ เป็นผ้ายาง เจ็ดดี ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นแบบเส้นเลือกเส้นได้ได้ แล้วก็เลือกสีของตัวพื้นได้เลยนะคะ สีมีให้เลือกเยอะนะคะสำหรับตัวพรมนะคะ เป็นตัวพรม เจ็ดดี ให้นะคะ เลือกได้เลยนะ มีแบบให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มตัวที่เห็นตรงเนี้ยจะเป็นตัวพัดลมเนี่ย จะเป็นปุ่มตัวที่ปรับในเรื่องของตัวแรงลมนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ Type C ด้วยนะคะสำหรับแอร์เนี่ยของ Everest นะคะ จะอยู่บนหลังคาเนาะเนี่ยต้องจะบอกว่า Ford เนี่ย แอร์ Ford เนี่ยเย็นมากๆ เย็นมากเลยนะ ต้องบอกว่าเย็นมากเลยเนาะหนาวทันทีเลยแหละแอร์ Ford เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหม นี่หน้าจอ หน้าจอถ้าเป็นหน้าจอแบบว่า Sync โฟร์ เอ ถ้าเป็นตัวบวกแพ็คเนี่ย หน้าจอจะอยู่ สิบสอง ละ สิบสอง นิ้วแล้ว หน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ มีแบบ เป็นระบบแบบสัมผัสนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะ แล้วก็สามารถเล่น Google Map ขึ้นจอได้ด้วยนะคะ กระจก กระจกด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวปรับแสงนะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแสงนะคะ ตัดแสงจะเป็นตัวตัดแสงแบบออโต้นะคะกระจกมองหลัง มีตัวที่แบบใส่แว่นตาด้วยที่อยู่ด้านด้านด้านบนนะคะ ไฟส่อง ไฟส่องสว่างภายในรถก็จะเป็น แอล อี ดี ให้นะคะ คอนโซลหน้านะคะ จะเป็นสีดำเห็นไหมเป็นสีดำ สีดำแล้วก็เป็นลาย เป็นลายตัวนี้ เป็นลายไม้ออกแบบเทาๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะตัดด้วยสีโครเมียมให้นั่นเอง หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็อยู่ที่ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงให้นั่นเอง แล้วก็รัศมีในเรื่องของวงเลี้ยวนะคะ ค่อนข้างแคบ แล้วก็เบาด้วยนะคะ ในในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า ข้อดีก็คือมันจะเป็นระบบแบบหน่วงให้นั่นเองค่ะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ อ่า ถ้าเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คเนี่ยก็คือจะเพิ่ม จะเพิ่มมาให้นะคะ เห็นไหม เพิ่มมานะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มมานะคะ ขับตามตั้งระยะขับตามแล้วก็ lane keep นะคะ ตัวนี้ที่จะเพิ่มมาเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็ล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตัวรับโทรศัพท์ได้นะคะ ข้ามเพลงเนาะ แล้วก็กลับเมนูต่างๆเนาะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ อ่า ในส่วนของตัวระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ดิฟล็อกไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนเนาะถ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ จะบอกสถานะเรื่องอ่าน้ำมันในถังเหลือกี่กิโลอะไรเงี้ย ถ้ามีความผิดปกติของตัวรถก็จะมีไฟแจ้งเตือนที่หน้าปัดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือจะมีปุ่มในเรื่องของการ เปิดปิดฝาท้ายนะคะได้ด้วย แล้วก็ปรับในเรื่องของตัวไฟเป็นออโต้นะคะ ไฟหรี่เนาะ ปรับเป็นไฟออโต้ได้นะคะ manual ได้ ปรับความสว่างของไฟหน้าปัดได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในรัศมีเวลาไฟนะคะ ไฟจะให้มันเป็นขึ้นสูงต่ำก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ปรับได้เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มในเรื่องของการปรับกระจกมองข้างด้านข้างให้ด้วยนะคะ เป็นไฟฟ้า หมุนสี่ทิศทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกขึ้นลงทั้งหมดสี่บานก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เห็นไหมเบาะยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า เนี่ยปูให้ทั้งคันเลยตัวเบาะเห็นไหม สังเกตได้เนี่ยปูให้หมดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ยังไม่ได้ดูด้านด้านหลัง ตัวด้านหลังนะคะ เห็นไหม ด้านหลัง นะคะก็ปูให้แบบนี้นะทุกคน ปูให้แบบนี้นะคะ ปูเต็มหมดเลย ในเรื่องของตัวพรมนะคะ ถ้าเราถ้าเจ๊เอ๋ใส่พรมให้เนี่ย จะปูให้เต็มหมดเลย สวยงามไหมเป็น เจ็ด ดี ไหม สะอาดสะอ้านเนาะดูสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ย สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถเจ็ดที่นั่งนะ ถ้าใครกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากได้ในตัวสลูปลูกค้าบางท่านนะไม่ชอบสลูปนะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าใครชอบรถเจ็ดที่นั่งนะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบสลูปนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คไม่ชอบสลูปแต่อยากได้ระบบความปลอดภัยเท่ากับตัวเทียบเท่ากับตัวท็อปนะคะ ก็รุ่นนี้เลยสามารถซื้อตัวแพ็กเกจเพิ่มได้ คุ้มมากๆเลยนะสำหรับ ห้าหมื่นแปดพัน ที่ลูกค้าได้ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยของ Ford ที่เป็นอุปกรณ์ที่แบบอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นสูงสุดแล้วนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเอกระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส มีให้หมดเลย ระบบช่วยโทรฉุกเฉินก็มีมาให้นะคะ แล้วก็พวกถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ใบเนาะ มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็สีนะคะ มีให้เลือกนะคะ สีดำนะคะ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทานะคะ แล้วก็สีอ่าสีส้มนะคะ ที่เป็น ตัวที่ให้เลือกนะคะ จะมีสีส้มด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของโปรโมชั่นดีๆ นั่นเองนะคะ ลูกค้าใหม่นะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ซื้อกดติดตามไว้ก่อนเพื่อดูดูไว้ดูไว้นะคะว่าอยากจะซื้อรถรุ่นไหนนะคะ เจมีคลิปรีวิวทุกรุ่นเลยนะคะ ในช่องนะคะ สามารถเลื่อนเข้าไปดูที่วิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ